สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่ซี เอ๊ะ คุณครูบราวดี้มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
นี่นักเรียนทุกคนวันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมร้องเพลงนี้เป็นหรือเปล่าวันเพ็ญเดือนสิบสองมาตีกองแมวตีชิงเราทางร้ายชายยิ่งสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยมาเป็นกอง
โอ้ยคุณครูบราวดี้วันนี้อารมณ์ดีจริงๆเลยนะคะ เอาล่ะค่ะมาลอยกระทงกับฉันนะ
เออขอโทษทีนะแกรนนี่คือว่าครูยังทำกระทงไม่เสร็จ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ
ฮะ ให้ฉันช่วยไหมคะฉันน่ะถนัดเรื่องทำกระทงเป็นที่สุด
โอ้อย่างนั้นเหรออ๋อดีมากเลยนะงั้นตามฉันมาทางนี้เลยมาช่วยฉันทำกระทงที
คุณครูคะ รอพวกเราด้วย นั่นมันอะไรนะซาเรเดียนะ อะไรคะคุณยาย นี่ไง นี่มันกองอะไรเนี่ยเปล่าดิครูทำอะไรทำไมหนอนสะพาน
เออคือ นี่ก็คือเออ วัตถุดิบในการทำกระทงของฉันนะนะ
ฮะ ว่ายังไงนะ
ใจเย็นนะแกรนนี่ไม่ต้องตกใจนะคือว่าครูตั้งใจจะเออ
ครูจะเอาของพวกนี้มาทำกระทงอย่างนั้นเหรอ
เออก็ใช่โดยเฉพาะหัวแมวครูชอบมาก อ่ะอันดับแรกครูจะใช้ตัวหนอนสะพานตัวนี้ ไปทำเป็นฐานของกระทงก่อนเลย
ฮะ นี่เรื่องจริงหรือว่าฉันฝันไปเนี่ย นี่คุณครูบราวดี้อย่าไปแกล้งคุณยายแกนนี่สิคะไหนขอดูหน่อยว่าจะทำกระทงอะไรโอ้โหดูจากสภาพแล้วนะคะทุกคน คุณยายท่าทางจะกลัวมากเลยนะคะเนี่ยอ่ะเราย้ายคุณยายมาตรงนี้ดีกว่านะคะแล้วก็การ์ตูนด็อกเอาไปไว้ตรงด้านนู้นก่อนแล้วก็พี่ซีนะคะจะให้คุณยายแกรนนี่เนี่ยอุ้มไซเรนเฮดไว้ก่อนค่ะ เหรอ อะไรนะให้ฉันอุ้มเหรอ
ใช่แล้วยายอุ้มไว้ก่อนนะ
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย จากนั้นนะคะก็เอา cartoon cat ไปฝากไว้ที่คุณยายแกรนนี่เหมือนกันฝากแป๊บหนึ่งนะยาย นี่แกเห็นฉันเป็นอะไร ฉันก็มีหัวใจนะเปล่าดิ ไม่สงสารคนแก่บ้างเหรอ เอาละค่ะทุกคนเราจะให้คุณครูบราวดี้นะคะทำการประดิษฐ์กระทง trevor henderson เริ่มจากอันดับแรกเลยเราจะต้องทำฐานของกระทงก่อนพี่ซีคิดว่านะคะให้คุณครูเนี่ยเอาหนอนสะพานผึ่งเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะทุกคน
ได้เลยเดี๋ยวครูจะขึงร่างของหนอนสะพานเดี๋ยวนี้ละ
เร็วๆเลยค่ะครูหนูจะได้ไปลอยกระทงนี่ฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ลอยไม่ทันกันพอดี
อ๋อแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูดึงหางของหนอนสะพานแป๊บ
เดี๋ยวก่อนคุณครูบราวดี้เอาหมูมาทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้คะเนี่ย
เออครูจะใช้หมูเนี่ยทำเป็นกลีบของกระทง
<gasps> กลีบกระทงหัวหมูเหรอคะ
นี่ไงเป็นไงสุดยอดไปเลยใช่ปะ
เหลืออีกหัวหนึ่งทุกคนเอาไปใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวทำกลีบ หัวหมูนะคะซ้อนอีกชั้นหนึ่งค่ะทุกคน สุดยอดนี่คือกระทงหัวหมูฐานหนอนโอ้โหอะไรมันจะแหลมขนาดนี้ว่าแต่คุณครูจะใช้อะไรทำเป็นธูปเทียนคะเนี่ย
นี่ไงธูปของครู
โอ้โห เออทุกคนจะว่าไปมันก็เหมือนเหมือนกันนะคะคอมันยาวๆแบบนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าตรงหัวนะคะเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเหมือนธูปมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะทุกคน โอ้โหช่างเหมาะเจาะอะไรแบบนี้เนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ จากนั้นนะคะก็เอียงนิดหน่อยนี่จะได้เป็นแบบองศาของธูปที่ถูกปักลงบนกระทงค่ะทำไปได้นะเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วเอาการ์ตูนด็อกกับ cartoon cat เข้าไปประดับเป็นดอกไม้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะทำกับพวกเราแบบนี้
ใครก็ได้ พาฉันไปจากที่นี่ที เปล่าดิฉันอยากจะถามอะไรอย่างหนึ่ง
คุณยายจะถามอะไรเหรอคะ
กระทงน่ะก่อนจะลอยก็ต้องมีการจุดธูปจุดเทียนไม่ใช่เหรอแล้วนี่จะจุดติดได้ยังไง
อ่ะยายดูนี่นะนี่ไงจุดธูปเทียนบูชา
ทำไมไฟติดยากจังเลยเนี่ยเอ้ยต้องเพิ่มดีกรีความแรงของปืนโอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ เออสเลเดนะ นี่นายทำอะไรของนายเดเปล่าดิก็จุดไฟไงยาย
โอ้โห คุณยายแกรนนี่ไหม้ไปแล้วคุณครูคะหยุดจุดไฟเดี๋ยวนี้
โอ้ยสวยแล้วฉันหยุดไม่ได้
ทุกคนคะ วันนี้เนี่ยก็คือวันลอยกระทงใช่ไหมคะ เนื่องในโอกาสวันลอยกระทงแบบนี้นะคะ พี่ซีก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกระทงมาลอยร่วมกับน้องๆเลยกันเนาะ แต่สำหรับกระทงของพี่ซีนะคะ จะลอยผ่านทางคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละ และนี่คือการลอยกระทงออนไลน์ อันดับแรกนะคะ ก็เลือกกระทงเลยค่ะ เอ๊ะ กระทงเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะทุกคน มีกระทงใบตอง ย่อยสลายใช้เวลาทั้งหมด สิบสี่ วันค่ะ กระทงดอกไม้ใช้เวลาย่อยสลาย สิบสี่ วัน แล้วก็มีกระทงอีกหลายแบบเลยนะคะ ซึ่งระยะเวลาการย่อยสลายเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป กระทงกะลา เอ๊ะ กระทงกะลาทำไมย่อยสลายนานกว่า หนึ่ง วันนะคะ แต่ที่พี่ซีสนใจก็คือกระทงนี้เลยค่ะ กระทงน้ำแข็งย่อยสลาย สามสิบ นาที โอเค เลือกกระทงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งจิตอธิษฐานกันค่ะทุกคน การตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เขาก็มีสิ่งที่ทำให้เราใส่ลงไปในกระทงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองดอกรักนะคะ พี่ซีก็ขอใส่ดอกดาวเรืองแล้วกัน แล้วก็ขออธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคด้านการงาน ทำมาค้าขึ้น น้องๆรัก ปังทุกเรื่องด้วยเถิด สาธุสาธุ พอเรานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ย ก็ใส่ชื่อลงไปด้านล่างตรงนี้เลย ขอใส่เป็นชื่อของช่องพี่ซีแล้วกันนะคะ MidoriKawa caster เสร็จแล้วเราก็กดลอยกระทงเลย สาธุ ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันจนถึงจบคลิปเลย ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปลอยกระทงออนไลน์อีกสักอันดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ